สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับ มาพ้อกันมื้อนี้วันที่ 5 สิงหาคม 2564 เป็นวันพฤหัสครับพี่น้องมื้อนี้ ก่อนสิเว้าสิจากันต่อไปเกี่ยวกับฮานอยครับ เว้าเรื่องสถานการณ์โควิดซะก่อนมื้อนี้ มื้อนี้ติดไป 20,920 คน 20,920 คนครับ วันนี้ที่ติดนะ เสียชีวิตไปเนี่ย 160 คนครับ ก็มีการเพิ่มทุกวันทุกวันเนาะ เพิ่มไปเรื่อยๆ ครับ ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ถือว่าน่าเป็นห่วง อยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนตึงเครียดครับ ไปไสก็มีแต่โรคแต่ภัย ออกจากบ้านจากซอง ออกจากเฮือนจากซานก็แม่นโลดเนาะ ครับ ป้องกันเจ้าของเด้อครับพี่น้อง ครับ เป็นห่วง สถานการณ์โควิดทางไทยก็กำลังย่ำแย่เนาะ ให้กำลังใจกันไปครับ งวกเข้ามาหาสามนอย สามนอยมื้อวานนี่ครับ มื้อวานนี้เข้าไปนอยเดียวเนาะ มื้อวานชุดฟันปกๆ ก็บ่เข้าเด้นะครับ มื้อวานไม่เข้า แต่ไปเข้าชุดเน้น 41 เข้า 41 ปกติครับ ฮานอยปกติ เข้า 41 บน แล้วก็ 32 นี่ออกล่างเนาะ เข้ารูด 2 ครับ ให้รูด 2 กับ 4 มื้อวาน รูด 2 กับ 4 สำหรับในส่วนของชุดของพ่อเต็งหนึ่งนี้ก็ไม่เข้านะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้บ่เข้าครับ เข้าชุดเดียว ก็เอาไปพิจารณากันเนาะนะครับ เว้าถึงสถิติย้อนหลัง ผู้ที่เขารับฮานอย เขารับแนวทางฮานอยแล้วก็หุ้นต่างๆ ในไอดีโชคเต็งหนึ่งนะครับ ครับ แอดเข้ามากันแล้วกันพี่น้อง เอามาเว้ากันมื้อนี้ครับ บาดนี้ มาพูดมาจามาเว้ากันต่อ สามนอยมื้อนี้ครับ ให้วิ่งรูด 5 กับ 6 ครับ 55 66 55 66 2 เม็ด ชุดฟันปกๆ นี่ละ 2 เม็ดนี่ 65 กับ 67 65 กับ 67 วันนี้ 6 กับ 7 ก็ถือว่าเด่นนะ มื้อนี้ 6 7 นี่ก็เด่นขึ้นนะครับ 5 ก็เด่น 6 7 เด่น ก็ฟันไปที่ 65 กับ 67 ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นนี่ มื้อวานอย่าลืมเด้อ มื้อวานเข้าชุดเน้นครับ 41 เน้นก็ทิ้งไม่ได้นะ ชุดเน้นนี่ 53 57 63 64 53 57 63 64 ครับ ชุดเน้นก็ให้ติดไปนะครับ ติดทุกนอยนะครับ แต่ว่าชุดกันนี้ก็เอาไปรับพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ ชุดกันนี้ 60 62 68 69 แต่บางครั้งบางเทื่อบางทีมันก็บ่แน่คือกันครับ บางเทื่อก็ออกชุดกันทุนครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาซ่อมเบิ่งดีๆครับ มักฮักตัวใดก็จังทื่นเข้าไปคักๆ <laughs> อันในส่วนของชุด 3 ตัวนี่ 3 ตัวนี่เฮ็ดไว้สิมี 760 562 869 760 562 869 นะครับ สามตัวครับ วันนี้ลงไว้ในนี้ ให้พี่น้องเอาไปซ่อมเบิ่งซะก่อนครับ มักฮักตัวใดก็ยังค่อยพิจารณาไปนะครับ สามน้อยนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าตัว 2 เม็ดเนี่ย ตัวฟันปกๆเนี่ย 2 เม็ดเนี่ย 65 67 เนี่ยต้องติดไปทุกหน่อย รองมาก็สิเป็นชุดเน้นครับ 53 57 63 64 เอา กะสิส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละสำหรับแนวทางของมื้อนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วนี่ผู้ใดสิมัก 47 14 15 24 25 กะจงค่อยเอาไปพิจารณาเอาเด้อนะครับ นี่ชุดกัน คือส่วนนี้ผมตัดออกนะครับ ส่วนนี้ตัดออก ก็ให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านครับ ร่ำรวยสุขุสุขคน หมานๆ เฮงๆ ปังๆ มื้อนี้มีลาวพร้อมเนาะ มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเย็นๆ น่ะ เดี๋ยวลงลาวให้ครับ เย็นแลงๆ พุ้นละครับ ลงลาวให้ มื้อนี้เอาฮานอยไปซะก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ในการต้อนรับทุกมื้อครับ ได้เวลาก็ทยอยทยอยมาฟังกันนะครับ เว้านัวหัวม่วนกันไป ตามข่าวตามข่าวกันทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ